นี่ล่ะ เห็นขี้งัว ขี้งัวใส่ทุเรียนได้บ่
ขี้งัว บางคนเพิ่นก็ว่ามันจะเป็นเชื้อรา
เออ
สำหรับผมเข้าใจว่าทุกสิ่งก็มีเชื้อราเบิดแหละครับ
จ้า
แต่ว่าเฮาสิกำจัดเชื้อราร้ายหรือเชื้อราดีแค่นั้นนะครับ
แต่ว่าสวนนี่ใส่ขี้งัว
แม่นครับ
ขี้งัวหรือขี้งัวหมัก หรือขี้งัวแห้ง หรือขี้งัวจั่งใด
ของผมปีนี้บ่มีเวลาเลยใส่แห้งครับ
อ๋อ แต่ว่าต้องเป็นขี้งัวแห้ง
ครับ ครับ ถ้าดีแล้วกรมวิชาการว่ามันต้องหมักก่อน
เออ
หมักเพื่อสิให้
หมักนี่เฮาหมักจั่งใด บอกวิธีหมักแหน่
วิธีหมักบ่ครับ
จ้ะ
ขี้งัว แล้วก็ขี้แกบ รำ รำสด
จ้ะ
ขี้งัว ขี้แกบ รำสด
จ้ะ
แล้วก็มีไอ้ EM ยูเรีย คือเอาขี้งัวขี้แกบมาผสมกัน แล้วก็เอารำโรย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  เพื่อที่เป็นตัวนำสารของ EM เพื่อสิไปย่อยสลายพวก ย่อยสลายเพื่อให้มันเป็นปุ๋ยที่กินได้เลย ถ้าบ่ได้หมักแล้วคือว่ามันสิโดนเพื่อสิได้กิน นี่หมายกิบาดนี้ที่ขี้งัวแห้งแนวนี้คือเพื่อที่ย่อยสลายแบบว่าสมบูรณ์แบบก็คือใช้เวลาหลายเดือน
อ๋อ เพราะว่าเขาบ่ทันได้หมัก
แม่นครับ ถ้าตัวเป็นตัวหมักแล้วคือใส่ปุ๊บกินได้เลยครับ
อ๋อ
กินได้เลย เหมือนถึงอินทรีย์วัตถุกับอนินทรีย์ อนินทรีย์คือปุ๋ยเคมี เคมีปุ๊บ คือพืชมันกินได้เลย แม่นครับ ตามวิชาการมันบอกเนี่ยนะ ครับ
แล้วเฮาก็มี ถ้าแม่นเฮามีเวลาเฮาก็หมักว่าซั่น
หมักจะดีกว่าครับ เพราะว่าพืชมันจะกิน
ดีกว่า อ๋อ
พืชมันจะกินได้โดยตรงเลย บ่ต้องรอให้มันย่อยสลายอีกเทื่อนึง
จ้ะ
เพราะว่าตอนหมักน่ะมันมีพวก EM ไปซอยแบบย่อยสลาย
อ๋อ
เป็นรำนี่ รำก็เป็นตัวเดินเชื้อเข้าไป มันก็สิขยาย EM เพิ่มขึ้น พอ EM เป็นจุลินทรีย์เนาะครับ
ยูเรียนี่มันเป็นจั่งใด ยูเรีย
ยูเรียน่ะมันจะเป็น
เจ๊มองก็งงเรื่องยูเรีย
ยูเรียเขาเอามาละลายน้ำผสมกับ EM เพื่อจะเฮ็ดเป็นหัวเชื้อ
คือถ้าแม่นไปซื้อว่าซื้อยูเรียแหน่บ่เขาก็สิฮู้เลยบ่
แม่น ปุ๋ยยูเรีย ครับ ปุ๋ยยูเรีย 1 กิโลครับ EM ลิตรหนึ่ง เขามาผสมกันใส่น้ำ เพื่อสิเฮ็ดหัวเชื้อ เพื่อสิมาละลายสารนี่
จ้ะ
เฮ็ดให้ปุ๋ยมันแบบว่า เฮ็ดให้ปุ๋ยมัน เอาง่ายๆ เฮ็ดมันเป็นปุ๋ย ตอนนี้มันเป็นปุ๋ยครับ ตอนนี้มันก็เป็นเหมือนกากใบไม้นะ ใบไม้ ใบหยังธรรมดา คือมันบ่ทันย่อยสลาย ครับ ปุ๋ยจริงๆ คือมันต้องย่อยสลายไปแล้ว
จ้ะ
ครับ
แล้วเฮาใส่ปีหนึ่งจักเทื่อนี่ขี้งัว
ผมใส่ปีละหนึ่งเทื่อครับ
อ๋อ ปีละครั้ง
แม่น
หลังจากเก็บเกี่ยวทุเรียนบ่
แม่นครับ
อ๋อ แล้วก็มาโรยอ้อมๆ โคน
แม่น
นี่โรยแบบนี้ อ้อมๆ โคน อ้อมโคนแบบนี้เด้อพี่น้อง
เขาไปใส่ตอนเป็นลูกมันควบคุมยาก
อ๋อ บ่
ครับ มันคุมมันคุมปุ๋ยบ่อยู่ครับ
นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นอ้อมโคนแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง ครับ นี่ นี่
ใส่แบบเต็มที่ครับ บ่ได้หวงเลย <laughs> ปุ๋ย
ปุ๋ยเต็มที่จ้ะ ครับ พี่น้อง นี่ โอ้ย
ใส่แบบหลาย เขาจนว่าอ้วกอะเนาะ ว่ากินเกิน
จนทุเรียนอ้วกพุ้นละเนาะ
ครับ
แล้วมันก็สะสม มันก็กินไปเรื่อยๆล่ะ ใส่หลายมันก็กินไปเรื่อยๆล่ะ